สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชม Isuzu d-max นะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท Isuzu d-max สามจุดศูนย์ Hi Lander นะคะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลค่ะ เป็นรถตัวสูงจากโรงงานเลยนะคะ ราคาถูกๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี สียังสวย ตัวถังบางๆ เดิมๆ หน้าหลังเดิมๆ เพจเดิมค่ะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ราคาถูกๆนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ d-max ปี ศูนย์ห้า รถคันนี้อยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานี ท่านใดที่สนใจติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจจะได้ทดลองขับ และตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ